ไหนแม่ถามไม่รู้เรื่องน้องไปไหนอะน้องไปไปไหน ไปเรียกมันมากินข้าวไป ไป เรียกไอ้เขี้ยวมากินข้าวเร็วไปเขี้ยวเอ้ยมากินข้าวไป เดี๋ยวแม่กลับมาไม่มีข้าวนะนะ แม่มามืดไม่มีข้าวเนี่ยตาแฉะหมดแล้วเนี่ย ไปทำอะไรมาตาแฉะเนี่ย โอ้โหลอยไปลงน้ำมา ขี้ยาเน่าติดครึ่งตัวเลยจ้อย เขี้ยวเอ้ย เขี้ยวไปไหนวะ ใช่รถเอาไปกินแล้วเลยเขี้ยว อืม นี่ ดำมา ดำมา อย่า เออไปกินเลยไป แบ่งกันลูกแบ่งอันเดียวพอดูสิความโลภเอาอีกอันก็ได้อะ ยังยังยัง ไอ้ดำยานะ อยู่อย่าเล่นกับไอ้ดำเนี่ยมันกัดเราก็ไม่สู้ครับ อยากได้สองอัน กินให้หมดก่อน ดำไม่ไหนนะไอ้ขาวล่ะขาวเอ้ย ขาว ไหนของมันไอ้ขาวเนี่ย กินเร็วค่ะไอ้ดำแย่งเอาอ่ะไม่ช่วยนะ ไม่เจอจริงๆไอ้เขียวเนี่ยหายไปไหนเลย จมน้ำตายแล้วมั้ง พาตาน้องลงน้ำลงน้ำกัน เขียวเอ้ย โดนเขากัดจน ไม่กล้ามานะ อืม รถมา เออ ไม่เข้าท่าเลยจะข้ามไปทำไมน่ะ เฮ้ย ตัวไม่มีสีจ้อยเลยสกปรกโอ้ ลงน้ำเลยแต่สกปรก กินข้าวแม่ไปแล้ว ดำอย่าแย่งไอ้จ้อยนะ แย่งไอ้จ้อยโดนไม้เลยนะ อย่า อย่าเดี๋ยวนี้ ห้ามเลย อย่าแย่งนะอย่าแย่งนะ อย่าโดนไม้นะ พอแล้ว ท้องป่องป่องอีกแล้วเนี่ยเดี๋ยวก็ออกลูกอีกแล้วนางนางนะ นางดำเนี่ย พอแล้วลูกพอแล้ว หมดแล้วแม่ไปแล้ว รถมานะแม่ไปแล้ว เรียกรถมาข้างหลัง รถมานะอย่ามานะ รถจะหัวร้านเนี่ย ตัดไม้เต็มรถเรือ ไปไหนแล้วข่าวเคย หมดเลย